ชอบกินอาหารอะไร ชอบกินครอฟเฟิล ชอบกิน หนูชอบกินอาหารทะเลค่ะทุกคน ยกเว้น อาหารทะเลที่หนูชอบกินมากที่สุดคือกุ้ง มากๆ แบบ มากๆ แล้วก็ ใช่ก็คืออาหารทะเลนั่นแหละที่หนูชอบ แล้วก็ของหวานก็คือครอฟเฟิลคือหนูเป็นคนที่แบบว่า ต้องกินของคาวแล้วค่อยของหวาน ถ้าสมมติว่ามันขาดของหวานไปอ่ะ หนูจะรู้สึกว่ามื้ออาหารนั้นหนูจะไม่อิ่ม แล้วมันก็จะไม่หยุดกินสักที แล้วก็แบบทุกคนรู้ป่าวว่าหนูไม่ชอบกินซอสมากๆ ก็คือ ซอสมะเขือเทศ ซอสมายองเนส ซอสทุกอย่าง คือหนูไม่กินเลย หนูไม่ชอบ ยกเว้นซอสพริก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจืดเกิน <laughs> หนูเลยต้องกิน แต่ถามว่าชอบไหมหนูก็เฉยๆ แต่ถ้าซอสอย่างอื่นคือไม่ชอบเลย แล้วก็แบบหนูไม่ชอบกินอะไรที่มันเละๆ อย่างเช่นแบบ แกง ฟักทอง มันเป็นอะไรที่หนูกลัวมากตอนเด็ก ถ้าสมมุติว่าที่โรงเรียนให้กินใช่ไหม คือโรงเรียนตอนเด็กอะตอนที่หนูอยู่อนุบาลใช่ปะครูเขาจะแบบบังคับให้กินให้หมดอะทุกคนแบบห้ามเหลือในจานเขาจะตรวจจานก่อนที่จะลงไปเก็บ จะตรวจถ้วย จะตรวจถาด ตรวจอะไรสักอย่าง ซึ่ง หนูแบบ <laughs> ทุกคนหนูกินไม่ได้จริงๆอะ คือหนูเคยกินแบบที่โดนครูบังคับใช่ปะแล้วแบบหนูก็ เขาเรียกว่า หนูไม่อยากพูดอะกลัวทุกคนแบบกินข้าวกันไม่ลงไง แกงฟักทองน่ากลัวจริงใช่ไหมแต่หนูหมายถึงว่าแบบคือหนูไม่ชอบมากๆแล้วก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ชอบอะไรเละๆที่เป็น feel อย่างนั้นอะ มันน่ากลัว